สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งควันห่มๆครับผมร้านไส้กรอกครับผม อืม เมียก็สวัสดีแล้วล่ะ เอ้ร้านไส้กรอกข้อย อืม ข้อยหิวข้าวพี่น้อง อะกินข้าวกับข้อย ข้อยหิวข้าว นั่งอยู่เทิงซาเล้งนี่ล่ะ โอ้ย ได้หมูปิ้งครับผม หมูปิ้ง บ่มีแนวมาฮ้องขึ้นให้พี่น้องเห็นเนาะโอ้ย นี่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  มากินข้าว ไสล่ะติ๊บข้าว โอ้ย เดี๋ยว เอาไม่บอกว่า
อ่าเชื่อมลูกไผ่กูแล้วมึงมาขายบ่ ไม่ใช่ล่ะ
ไปร้านค้าแล้วครับนี่ขอบคุณครับ โอ้แม่ว่าไปใส่ ถ่านอิหยังเนาะควนอูดควนเอาเลยบัด ควนอูดควนเอาเลย ล้างมือก่อนพี่น้อง อีแม่สิไปอยู่บ่
มันบ่มีรถได้หรอ
ฮะ
บ่มีรถไปบ่
ผมว่าสิไปอยู่
ไปไปไปนำกันเฮาไป
ผมว่าสิไปกับเมียด่วน รถไอ้แพ้สิไปเอาไปฮับลูกแหม
ไปใส่ไปใส่ไม่ไง ไปไปเดี๋ยวนับไป
ผมว่าสิไป กับประด่วน ฮะ
เอาไปแจกข้าวสารอาหารแห้ง
มาแจกข้าวสาร
วัดตาสะแบก
ไปเก็บของบ่เออเดี๋ยวไปเก็บของซอยเพิ่นนั่นล่ะ ไปเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะนั่นตัว พวกเจ้าได้พามาแล้วพวกเจ้าบ่ไปเก็บซอยเพิ่นเนาะ ข้อยก็สิไปเก็บซอยเพิ่นนั่นล่ะ มากินข้าวกินแล้วบ่ข้าว
มันก็บ่อิ่มดอกอันจนหลานไปกินเบิดดอก
เอ้า ผู้ใดเหรอ พ่อใหญ่นบ
ที่อยากมันเข้า
โอ้เอาเอาโลด เอาให้ยายแหน่
เอาสุกอ่ะ
เอาจักไหม
อืม
เอาหยิบเอาเลย
มันสุกไหมเหรอเอาเลย
นี่เอาแฮมๆนี่เอานี่เออละ
เออ เอา
เอาใส่อันนั่นนำใส่
เออใส่ขิง
อืม
อืมให้
เอาเอาขิง
ขิงจั่งแซ่บ
เอามาถุงมา
เอาแต่ขิงนะ
เอาแต่ขิงบ่
อืม
กินข้าวกับแจ่ว
จ้ำกับแจ่วนี่
หิวข้าวสิไป มึง
สถานการณ์ โอ้ยควนก็ได้
หากิน แม่นแล้วใส่ฟืนไว้
ไปไสผู้ใดเรา
ทำ
ไปไสผู้ใดสิมาเฮ็ดอิหยังอยู่วัด
<laughs> ห่วงแต่คนมาเฮ็ดหยังอยู่วัด
บ่มีคน
เขาเจ้าบ่ทันมา
บ่มีผู้ใดมาเลย
บ่มีคนอยู่บ้านเลยนะเขาเจ้าไปพุ่นหมด
โอ้ยบ่มีเงิน แบงก์ใหญ่แท้สิบบาทหนึ่ง
เอาสิบบาทก็เอา
มันบ่ทันได้มี บ่มีเงินทอน
เอาสองไม้แล้ว
เอาสองไม้ติล่ะ
บ่
มันบ่มีเงินทอนจั่งเอามาให้ข้อย
มันบ่ได้
เอ้า
บ่
ข้อยบ่มีพอดีข้อยขอแต่ขายได้สี่สิบบาทหนึ่ง
บ่
อือ เอา จั่งเอามาให้ข้อย คันลืมข้อยก็สิทวงเอาดอก
โอ้ อ่าอีต้องอีต้องสียังห้าร้อยนอนอยู่จักบาท มันมันสามร้อย
มือเป็นหยังอ่ะ นิ้วเป็นหยัง
บ่ได้มันก็จักเที่ย
อ๋อตินึกว่า
อีว่ามันยังยืมข่อยห้าร้อยหกร้อยบ่ได้มา
เออ เดี๋ยวก็ได้ดอก
กองเขา เขามีเขาจะขึ้นให้แล้ว
ค่าอั่น ค่าเหล้าพ่อใหญ่เพ็งเป็นพันมันก็ยังบ่ให้ แต่อีหน่อยโซดาก็แฮ่งห้าร้อยยังตาย
อืม
อืม
มันเป็น
พ่อใหญ่เพ็งขายของหั้นบ่ได้เงินจักบาท
ของห้างบ่
เลาขายเหล้าว่าหั้นพ่อใหญ่เพ็ง
อืม
เลาบ่ได้เงินเดะ นำพ่อจานน้อยห้าร้อย
ฮะ
เออ
จานน้อย
เว้าเรื่องอดีตบ่อยู่เนี่ย โอ้ย
ลำดวนไประบบมือนี่
ไปอยู่
เว้าเรื่องอดีตบ่นี่แหม
ว่าแม่นเว้าปัจจุบัน
อืมมันจำได้ตายไป
พ่อใหญ่เพ็งขายของหั้นฮอดบ่ได้เงินมีแต่จะมีแต่ขายเหล้าเซ็น
อืมอืม
มีแต่ขายให้แต่พวกผีบ้า
เออ <laughs> ไม่ต้องคิดว่าแล้วซื้อ
ปาด
เที่ยมากินแล้วบ่ให้เงินจักเที่ย
ตั้งแต่สมัยไหน สิบปีเหรออืมประมาณสิบปี ยี่สิบปีเหรอ
เราอยากเว้า
ไปไป อืม
ที่เขาวัดอีกซะบ่นี่
อืม
ทำความสะอาด
ไป
บ่มีผู้ใดมา
เออ ไปข้อยท่าเขาอยู่ในวัดละ เดี๋ยวเขาก็มา เก็บไว้ดีๆเด้อเงินหายเด้
ใช้ถุงไว้เรื่อง
ใส่หม้องมีซิปพี้แหมสิไปยัดหยังลงถุงกางเกง
มันต้องหาอย่างหรือจ่อ อืมพี่น้อง โอ้
เออ ถือสาเลาบ่ได้ดอกพี่น้อง
มันกดบาปกดแบบ
เพิ่นว่าอย่าถือคนบ้า อย่าสาคนเมา
อืมครับ เออพ่อขายอยู่ อืม
ผู้ใด
พออุ้มอิ่ม
ติ
อืม
แม่นซั้นบ่
แม่น ว่าแม่นแม่นล่ะ แม่นบ่ เดี๋ยว โอ้บ่แม่นบ้านอื่น
มันคือรู้จักเจ้า
จัก ก็สิถามแบงซั่นล่ะ รถขยะบ่มาเก็บขยะบ่
เอ้า ก็มื้ออื่นพู้นว่ะ
เจ้
วันพฤหัสแหม
กระสอบเพื่อบ้านใช้ใช้หยัง
ใส่หญ้า
หญ้าบ่
เงียบมื้อนี้
บ่แม่นใส่ดินบ่
คนเพิ่นไปเอา
อือบ่ใส่ดินหรอกละดินเพิ่นเอาไปปลูกต้นไม้
ข้าวสารอาหารแห้ง ดินเลาไปปลูกต้นไม้เบิดแล้ว เลาใส่หญ้าซื่อซื่อ
ดินงามเด้ เนาะ
อืม
ดินพวก ไหลมากับน้ำ เอาไปปลูกผักปลูกหญ้า งาม
เลาเฮ็ดเอี่ยมสะอาดดีคือหยัง แม่นเลาสิมาเฮ็ดหม้องนี้ที่ใดบุ เลาบ่กล้า
อืมเจ้าเฮ็ดหยัง
คันเลาเฮ็ดเลาบอกเราออกแล้วเนาะ เพราะว่าวานเลาตัดหญ้าเลาก็ยังบอกว่าให้เรา หลบก่อน
เพิ่นย้านมันเด่นใส่เรา
อืม เด้อแมสอยู่ในหั้นเด้อ
อืมชัดเอี่ยมเลยเด้อเพิ่น มื้อนี้ไปไสบุบ่เห็นเลย
อยู่พู้น นี่ ในซุ้มใน ศาลา
ตอนมานี่ก็เห็นมันอยู่ไสวะ
เดี๋ยวสิให้ตาหน่อยไปวัด ไป ข้อยสิเฮ็ดอันนี้
ได้พี่น้องแซ่บมาก